ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Saiko No Sutoka No Shiki ครับผม วันนี้ผมจะมาทำ quest เล็กๆน้อยๆสำหรับโหมด เอนี่นะ โหมด Dream Hill นะ ก็คือว่าผมจะไปหา ชิ้นส่วนกระต่าย เอามาใส่ในที่ศาลเจ้า โดยที่ผมไม่ตายครับผมกด skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เปิดมาผมจะหาชิ้นส่วน พร้อมกับหาสิ่งที่เรียกว่าอาวุธด้วย เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงหายใจ เสียงหายใจอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ผมแน่เนี่ย ไหนวะ โอ้แม่งเอ้ยขวานอีกอัน ไหนวะ เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด เฮ้ย เจ๊กู โอ้มันเช็ด ออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ชักจะเริ่มไม่ดีแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวผมหาไปที่อื่น เอ่อ รองเท้า รองเท้าบ้าเลย เท้า แม่เอ้ย พอดีว่าผมเพิ่งตื่นมาทำคลิป ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง อย่าเพิ่งมาใกล้นะเว้ย มันวนลูปอย่างนั้น โอเค ก็คือต้องหาชิ้นส่วน อันนี้คือตัวของกระต่ายนะ ต้องหาชิ้นส่วนให้ได้ประมาณห้า ชิ้น ก็จะมีหัว เอ่อ แขนทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง นี่น่าจะอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ทำฉากจบที่ดีไม่ได้เลย โอเค เจอหัว แต่ว่าเดี๋ยวนะ หรือว่าผมต้องใช้ค้อนวะ ผมต้องลองดูแล้ววะ ขอใช้ค้อนแล้วกัน
各パーツをここに持ってきて、胴体に取り付けろ。完成したら
หวังว่าใช้ค้อนจะได้ผล
人形を檻の中に入れるんだ。
โอเค มันต้องงัดออกมาจริงๆ ดีที่ น้องไม่ฟันผมอะ โอเค ได้ไปแล้ว
よくやったぞ。あとよっつだな。
โอเค ตอนนี้ผมต้องหา อีกสี่ชิ้น เจอแล้ว
やめるんだ。
เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวขอไปที่อื่น จะบอกว่าไปแล้วก็ไม่เชิงใช่ไหมเพราะผมจะกลับไปที่เดิม ยังงัดไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ งัด โอเคได้แล้ว อันนี้ส่วนไหนวะเนี่ย เออศาลเจ้าศาลเจ้าศาลเจ้า โอเคเหลืออีกสามชิ้น
すっげえじゃねえか。あとみっつだ。
เหลืออีกสามชิ้นฮะตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กระต่ายนี่ว่ะ แล้วคือกูจะทำไงกับมัน ทุบอย่างเงี้ยเหรอ อ้าว
なくしたのか。心配無用だ。
เชี่ยแล้ว
俺の神社で新しいものを手に入れられるぞ。
ชิบหายแล้ว กระต่ายมัน ผมทำไงกับมันได้วะ หรือว่าผมต้องหาก้อนหินวะ โอเค
強い石だけじゃ人形を畳むことはできない。おっと、
นี่ไง โอเค
これから彼女が追いかけてくるんだろうな。
น่าจะเอาไปให้ที่ศาลเจ้าเนี่ย
逃げた方がいいぞ。お守りを全部燃やす前に彼女の人形を手にしたのか。
เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ้นดิ
素晴らしい。
เฮ้ย โอ้
お前はこういうの得意なんだな。
โอ้ยแม่งมันหลุดมือ เอาจริงดิ เฮ้ย โอ้ โอ้ย มันต้องขวานแล้ววะ
殺さないでくれ。
แล้วถ้าเกิดฆ่าคนนี้ตายไปนี่ ฉากจบมันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่ามันต้องเปลี่ยนบ้างแหละเอาจริงๆ แต่ ติดปัญหาตรงที่ว่า มันต้องใช้กี่อัน โอเค ผมจะไปหากระต่ายเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่กระต่ายคนนี้ กระต่ายคนนี้มัน ไม่ดีไม่ดี
強い石だけじゃ人形を畳むことはで
ลวง เธอ โอ้โห แล้วมาคอขาดอีกเอ้ย โอ้แล้วมาคอขาดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ผมขอเอาใหม่แล้วกัน โอ้ย โอเค เนื่องจากว่าเรา ประมาทเองด้วยแหละ ตอนนี้ก็คือว่าผมจะหาศาลเจ้าจะยุย โอ้ โคตรเร็ว โอเคเสียไปทางซ้ายอ่านี่ไง แม่ หูฟังเรานี่มันสุดยอดจริงๆ อ้าว เอ้ยแต่ผมก็นับนี่หว่ามันเซฟให้แล้วนี่หว่า งั้นก็แสดงว่า ผมต้องหาก้อนหินหรือเปล่า คือตอนนี้ผมยังไม่เจอน้องกระต่ายตัวเล็กที่มันอยู่บนต้นไม้เลย นี่น่าอาจจะเป็นทางเดียวก็ได้ที่ให้ทั้งตัวตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ เอ่อเดี๋ยวนะ มีค้อนทั้งที ผมก็ต้องหาชิ้นส่วนต่อไปสินะ ทางตัน มีแค่สองชิ้นเองเหรอ บ้านะ ไม่น่าจะมีสองชิ้นนะ เจอคือเรียกได้ว่าไปที่ไหนก็มีแต่ขวาน ไม่เจอชิ้นส่วนของกระต่ายเลย ถ้าเจอ น้องกระต่าย ตัวเล็กๆแม่พูดถึงก็เจอเลยเว้ย เอาล่ะ แต่เดี๋ยวนะมันบอก มันระบุตำแหน่งหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอเคต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะเจอคือไม่โหมดปกตินี่คือทำไม่ได้ดิเฮ้ยนี่ไงชิ้นส่วน อ้าวเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดต้องงัดต้องงัดออก โอเค หายากเอาเรื่อง ต่อครั้งนี้ก็ เอ่อเหลือประมาณอีกสองชิ้นละ เดี๋ยว ค้อนเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย ตราบใดที่ยังใช้ไม่พัง อยู่หลังผมอีก โอ้ศาลเจ้านี่ก็อยู่ไกลเอาเรื่องกระต่ายก็อยู่ไกลเอาเรื่องอีก ขออนุญาตใช้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ โอเค เฮ้ย เอาจะวิ่งตามรอยมาทำไมวะเนี่ย หาก้อนหินแป๊บ ถ้ายังไม่เจอชิ้นส่วน น่าจะมีให้เรื่อยผมว่ามีให้ให้เรื่อยๆนะศาลเจ้าอ่ะไอตัวค้อนเนี่ย เพราะครั้งก่อนผมใช้พังปุ๊บมันก็ยังมีให้อีก ว้าว
強い日だけじゃ人形を叩くことはできない。おっと、これから彼女が追いかけてくるんだろうな。
โอ้โหศาลเจ้าแม่งอยู่ไกลพอตัวเลย
逃げた方がいいぞ。お守りを全部燃やす前に彼女の人形を手にしたのか。
เอ็มเอ้ย ไอ้นี่มันร้องจัง
素晴らしい。 <laughs> お前はこういうの得意なんだな。
เดี๋ยว โอ้แม่งหลุด ชิด ต้องขวานแล้ว โอเค
やめてくれ。
ยังทันอยู่ โอ้ มันจะระบุชิ้นส่วนให้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย โอเค ยังดีที่มันบอกอยู่อะ ถามว่ารู้ได้ไง คือในแมปมันมีขอบขาวๆบอกอยู่อะตอนนี้ ถือว่าชัดเจน โอ้ยเต็มหลังเลย โอเคได้มาแล้ว ก้อนหินนะไม่ใช่ชิ้นส่วน
強い日だけじゃ人形を叩くことはできない。おっと、これから彼女が追いかけてくるんだろうな。
โอ้ แม่งย้ายไปไกล
逃げた方がいいぞ。お守りを全部燃やす前に彼女の人形を手にしたのか。素晴らしい。
โอ้วิ่งต่อไม่ได้เลยเดี๋ยว
お前はこういうの得意なんだな。
โอ้ เอ้ย โอ้ ทำไงถึงจะให้น้องกลับมาอยู่ที่ศาลเจ้าได้วะ ต้องมีสักก้อนแถวๆนี้ ถ้าผมหยิบไปด้วยแล้วดรอปไปด้วยมันจะได้ผลหรือเปล่าวะเนี่ย หรือว่าเราควรปล่อยตัว ควรปล่อยน้องไปวะ ผมว่าผมต้องไปหยิบคอแล้วล่ะ โอ้เหนื่อย โอ้ยังตามมาอยู่ โอเค กลับไปเอาตรงชิ้นส่วนตอนนี้คือผมรู้แล้ว หลบหลังต้นไม้ไปอยู่ข้างหน้านี่แหละ ชิ้นส่วน นี่ไง งัด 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 โอเคเย้ยตกใจหมด จะบอกว่าผมตายอ่ะ โอ้โอเค รู้เรื่อง การที่จะหาค้อนได้นี่คือ เราต้องหาศาลเจ้าให้เจอก่อนถ้าไม่เจอศาลเจ้าแล้วก็เราทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห what ดรอปตรงนี้กัน เหลือกี่ชิ้นส่วนแล้วเนี่ย เหลืออีกสองเหลืออีกสองชิ้นก็ครบแล้วเนี่ยว่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาชิ้นส่วนอีกอันหนึ่ง การจะฆ่าน้องได้นี่คือน่าจะต้องยากแน่ๆ มาแล้วเสียง เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว What เมื่อกี้ผมกด E งัดไม่ได้อะเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมกด E งัดไม่ได้เฉยเลยที่ผมกดตีอะ ไม่ใช่อะไรหรอก คือผมอยากรู้ว่ามันจะตีได้ไหม กด E มันกดไม่ได้เฉย โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ยังเริ่มใหม่ได้ เมื่อกี้โคตรเฟลโคตรเฟล มาซะเสียง น้องหลบหลังต้นไม้แน่ๆเลยผมว่า ตรงหน้าตรง ตรงหน้าต่อตาเลย ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว ไม่รู้จะมาท่าทียังไง น้องจะฆ่าเขาทุกเมื่อ ระหว่างทางนี้ก็เปิดแมปทุกซอกทุกมุมไปเรื่อยเผื่อเจอของ ขอชิ้น ขอแค่ชิ้นส่วนนะตอนนี้คือ ผมไม่ต้องการอะไรแล้ว โอเค ต่อจากนี้ไปคือต้องหาศาลเจ้า ไอ้กระต่ายเป็ดนี่ตัวนี้ ปล่อยมันไปก่อน แล้วคือมันไม่แสดง โห ต้องสังเกตที่ข้อความอะ ถ้ามันข้อความเป็นแบบเนี้ย มันอาจจะใช้พลังโจมตีท่าพิเศษ โอ้มาแล้วโอ้ย หลังนี่แทบเป็นรู โอ้เหนื่อย โอ้โอ้ ศาลเจ้าอยู่ขวาดิ ไว้ โอ้ยตันอีก โอ้ทางออกอีกเหรอ ต้องไปอีกทางหนึ่งอะ ตอนนี้ โอเคเออข้างหน้านี่แหละ เรียกว่ามันคือ safe zone ดีๆนี่เองอะ น้องไม่สามารถเข้ามาหาได้ ค้อนไป ยังเปิดเผยไม่หมดเลยนะเอาจริงๆ ก้อนหิน ไอเสียงเดินๆนี่มันตัวไหนอะไรวะ ไม่ใช่น้องแน่ๆ โอเคได้อีกชิ้นละไปแล้วกู อุ้ย ข้างหน้ามีแต่ หมอว่าผมจะหลบขวานได้นะ ไปทางนี้ได้เปล่าวะเนี่ย ขวาไม่ได้เปิดซะด้วย น่าจะลัดได้อยู่แหละ โอเค โอ้ย อย่างน้อยก็ได้ชิ้นสุดท้ายมาครับ ถึงสักที เอาไป
それを俺に投げ入れれば、お前に武士の力を与えよう。この部屋の鍵を手に入れるには、木の間に隠れている彼女の人形を手に入れてくるんだ。この部屋の鍵を手に入れるには、木の間に隠れている彼女の人形を手に入れてくるんだ。
ฮะ แล้ว
この鍵と鳥のぞきにはハンマーが必要だ。
เอ่อ ฮะ ต้องหากุญแจเหรอ บ้าน่ะ
この部屋の鍵を手に入れるには、木の間に隠れている彼女の人形を手に入れて。この部屋の鍵を手に入れるには、
เชี่ยแล้ววะเนี่ย เอาก็ใส่ได้นี่วะ
木の間に隠れている彼女の人形を手に入れてくるんだ。
Exit เหรอ
いい取引だ。これは武士の薬だ。
ค่อยให้น้ำยาอะไรมาด้วย
好きに使っていいぞ。新しい世 界に行くと、
Drink Potion โอเค
親以前に渡したアイテムを神社の中で保管されるぞ。
บอกให้ดื่มก็คือดื่ม โอ้ชิ มัน รู้สึกว่าเหมือนจะให้ออกไปอะ
親に渡せば、お前の闘争量は解放される。だから、余計なことを考える必要はない。逃げるのに失敗したら、
โอ้
す次の任務を受ける前にまた挑戦しなきゃいけないぞ。
แต่จะว่าไปออกทางเก่าได้เปล่าวะเนี่ย ผมจะลองดูอะ แต่ แค่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่มีกุญแจเฉย ก็คือทางออกมันทางไหนวะเนี่ย คือ สัญลักษณ์คือแทบจะไม่บอกเลยเนี่ย อุ๊ยจ๋า เอ๊ะทางออกอีกทางนึงมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมลืม ขออนุญาต กดแมปดูนะ เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า เอ้ยพังให้เราด้วยว่ะ เอาแล้วก็ออกได้ดิ เอา โห เดี๋ยวนะ ฉากจบมันคุ้นๆ โอเครู้เรื่อง คือฉากจบเหมือนเดิมแต่ อย่างน้อยผมก็ได้ชิ้นส่วนมาครบแล้วนะครับผมก็ เนื่องจากว่าจะทำฉากจบอันต่อไป ครับผมก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ การหาชิ้นส่วนของ กระต่ายแล้วก็ไปไว้ที่ศาลเจ้า ศาลเจ้าก็ให้ potion มาซึ่งก็ไม่รู้ว่า potion นั้นมันคืออะไร กินแล้ว เลือดไม่เพิ่มด้วยครับผม โอเคครับก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ คลิปก็ถือว่าค่อนข้างยาวผมก็จะพยายามตัดให้มันสั้นลงเท่าที่จะทำได้ครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ